คุณครูแก้วก็สวัสดีทุกๆคนนะคะ ทักทายทุกๆคนนะคะ ขอโทษขออภัยนะคะ พี่ๆน้องๆค่ะเนาะอาจจะผิดพลาดบ้าง สวัสดีคุณสุวรรณยายสามขาเราก็สวัสดีค่ะ แม่คมค่ายนะคะ พี่โสภาก็สวัสดีนะคะยายสามขาเราทักทายถึงนะคะ อาจารย์ขาคิดถึงบรรยากาศเนาะอาจารย์ถ่ายให้เห็นก็คิดถึงบรรยากาศเนาะแหงนดูมะม่วงลูกใหญ่ ๆ บ้านอาจารย์ ก็มาแค่นี้ก็ดีใจค่ะ ทุกคนค่ะมาแค่นี้ก็ดีใจเนาะเพชรก็ยืนยันตัวตน4 50 นาทีนะคะ50 นาทียายป้ามาดีก็สวัสดีนะคะ มาเพิ่มหัวใจให้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ป้ามาดีพี่นานาก็สวัสดีอาจารย์เกรียงไกรนะคะ คุณรุงพยุงงานบวชลูกชายเพื่อนเนาะพี่ก็ยังไม่ได้โทรหาเลยพี่ก็มัวแต่ยุ่งยุ่งกับงานหลวงปู่อยู่ก็เลยไม่ได้โทรหาเนาะเดี๋ยวอีกโลนค่ะเนาะแต่ที่จริงก็จะไปก่อนนู้นแหละค่ะทุกคนแต่ด้วยร่างกายไม่ให้เนาะแต่ตอนนี้ก็รู้สึกมาเยอะด้วยนะคะ สวัสดีค่ะน้องพลอยนะคะ พี่ไปถึง101แต่พี่ก็ไม่ได้ไปหาน้องพลอยเลยขอบคุณมากนะคะ น้องพลอยมาหาพี่ขออภัยนะคะ พี่สมปองค่ะเนาะก็ขอบคุณมากนะคะ พี่สมปองค่ะที่เข้ามารับชมน้องเนาะแต่ส่วนมากก็จะเจอพี่สมปองเมื่อก่อนทุกคนค่ะจะเหมือนพี่สาวของเพชรจริง ๆ เนาะก็ น้องนกก็กำลังเข้ารับชม สวัสดีค่ะพี่แหวน สวัสดีค่ะน้องนกสายทองนะคะ พี่คมขายก็สวัสดีคุณตุ๊กคุณสุภเริศคุณสุวรรณก็สวัสดีค่ะ ป้ามาดีทักทายป้ามาดี พี่นานาก็สวัสดีเฟซบุ๊กไม่ค่อยโทรหาพี่สาวเลยนะคะเนาะก็อาจจะนอนฟังหรือนั่งฟังเนาะเพิ่งนอนตื่นใช่ไหมเนาะคุณลุงพยุงก็สวัสดีนะคะ เมื่อวานนี้ก็ได้ก็เมื่อเช้าตื่นขึ้นมาเนาะทุกคนค่ะเพชรก็ได้ไปเยี่ยมเพื่อนเนาะได้ไปเยี่ยมเพื่อนเพชรก็เลยตัดสินใจไปเยี่ยมเพื่อนในไลฟ์สดสายทองนะคะ พี่คมขายก็สวัสดีคุณตุ๊กคุณสุภเริศคุณสุวรรณก็สวัสดีค่ะ ป้ามาดีทักทายป้ามาดี พี่นานาก็สวัสดีคนแล้วที่ไปเจอกันนะคะ ทุกคนค่ะไม่ว่าจะเป็นพี่แดงไม่ว่าจะเป็นน้องเหน่ง ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์เกรียงไกรโนริรัตน์ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์สวัสดีค่ะ พี่อุษาไอพี่โสภาทักทายพี่โสภานะคะ พี่อุบลทักทายพี่โสภาคนสวยของเรานะคะน่ารักนะไลฟ์แหละเดี๋ยวค่อยจะโทรหาเนาะถ้าพี่ไม่ได้ไปยังไงพี่ก็คงโอนเนาะเพราะว่าไกลนะคะเนาะไกลนะคะ ก็โอนไปช่วยงานเนาะยังบวกให้ขอบคุณอาจารย์ทุกๆท่านนะคะ ที่เมตตาพี่เพชรนะคะ ป้ามารีก็มาเพิ่มพลังบวกดวง 14 ให้นะคะ ขอบคุณมากนะคะสาก็สวัสดีค่ะ น้องหลวงลำไยก็สวัสดีพี่เมียคุณเหมียวนะคะ พี่คมไข่ก็สวัสดีค่ะ น้องลำไยทักทายน้องลำไยนะคะ ก็เกี่ยวก้อยเกี่ยวแขนนะขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ทุกคนค่ะโซ่คุณบันรามก็กำลังเข้ารับชม น้องหนิงก็กำลังจะเข้ามาเนาะสวัสดีค่ะ น้องหนิงคนสวยนะคะ ทักทายกูน้องหนิงคนสวยเนาะ พูดถึงเนาะที่ผ่านมานะคะ ทุกคนค่ะนั่งรถเฉยๆแต่ก็ไม่ได้ซื้อนะคะ ทุกคนค่ะนั่งรถก็จะหมุนเวียนอยู่ในรถทุกคนผ่านนะคะ ทุกคนค่ะก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ทุกคนค่ะเนาะก็จะได้ประสบความสำเร็จไปด้วยกันเนาะทุกคนค่ะก้าวหน้ามาก้าวหน้านะคะไม่ได้ ไม่ได้เนาะเพราะว่าแดดก็เริ่มมีเนาะทุกคนค่ะเพชรก็จะปล่อยน้ำให้กระโพดนะคะ ทุกคนปล่อยน้ำให้กระโพดก็
น้ำข้าวโพดไปด้วยนะคะ ใคร ดึงสายยางก่อน ใครจะเข้ามาให้เรา
หนิงทักทายพี่หนิงนะคะเนาะน้องหนิงก็กดหัวใจให้แล้วดวงที่31ขอบคุณมากนะคะ น้องหนิงคนสวยของพี่เนาะก็ขอให้เนาะคุณสุวรรณก็สวัสดีค่ะพี่สมศรีลุงการก็บอกว่าไทยอะไรเนาะถ่ายทอดสดนี้มีประสิทธิภาพปังๆคิดสิ่งใดก็ขอให้มีสมหวังดั่งใจขอให้ไม่ว่าจะทำกิจการเนาะกิจการค่ะสวัสดีค่ะ พี่พรก็สวัสดีอาจารย์เกรียงไกรนะคะ อาจารย์เกรียงไกรก็สวัสดีพี่โสภาสวัสดีพี่โสภาด้วยนะคะเร็วมากเลยค่ะ พี่สมศรีก็สวัสดีค่ะ คุณดาวนะคะ คุณดาวก็สวัสดีคุณสมศรีนะคะ คุณรุงพยุงก็สวัสดีป้ามาดีคนสวยของน้องเพชรนะวันก็สวัสดีนะคะ สวัสดีเนาะไม่ทันแล้วนะคะเนาะพี่อุสาก็สวัสดีพี่ตุ๊กนะคะ ทักทายพี่ตุ๊กนะคะ คุณสุพันธ์ก็สวัสดีนะคะ ส่วนมากเพชรก็ใส่เสื้อแขนยาวอยู่นะคะ ทุกคนใส่เสื้อแขนยาวเนาะแต่เพชรก็จะขาวอยู่ช่วงนี้ค่ะ ทุกคนช่วงนี้เนาะเพชรคนขาเนาะแต่ที่จริงก็จะไปก่อนนู้นแหละค่ะ ทุกคนแต่ด้วยร่างกายไม่ให้เนาะแต่ตอนนี้ก็รู้สึกสวัสดีค่ะ พี่พรก็สวัสดีอาจารย์เกรียงไกรนะคะ อาจารย์เกรียงไกรก็สวัสดีพี่โสภาสวัสดีพี่โสภาด้วยนะคะ7นะคะ ก็จะขาวอยู่ช่วงนี้ค่ะ ทุกคนช่วงนี้เนาะเพชรคนขาเนาะแต่ที่จริงก็จะไปก่อนนู้นแหละค่ะ ทุกคนแต่ด้วยร่างกายไม่ให้เนาะแต่ตอนนี้ก็รู้สึกสวัสดีค่ะ พี่พรก็สวัสดีอาจารย์เกรียงไกรนะคะ อาจารย์เกรียงไกรก็สวัสดีพี่โสภาสวัสดีพี่โสภาด้วยนะคะ7นะคะ ขอบคุณมากนะคะ เป็นยังไงเนาะพี่ก็ไปแหละ แต่พี่ก็ไม่ได้แวะน้องบัวสายเนาะเพราะว่าพี่ก็ไปกับน้องเนงเนาะเอานะคะ ขอบคุณมากเนาะดาวปฏิสิภาพนะคะเนาะคุณดาวก็สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตเดินทางไม่ใช่เนาะไม่ใช่พี่น้องอมรนะคะ น้องอมรทักทายพี่อุบลนะคะ เพชรตาลายขอโทษทีนะคะ น้องอมรค่ะ พี่เพชรตาลายเนาะแล้วอะ เพิ่นอยู่ชลบุรีแม่นบ่เพิ่นอยู่ชลบุรีหมอโทรหาน้องแววรู้จักเบอร์โทรน้องแววบ่โทรหาน้องแววนะแม่เพราะว่าเพิ่นมีสวัสดิ์ห้องนี้อบอุ่นมากเลย ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่เวียน สวัสดีนะคะ พี่เวียนค่ะขอบคุณมากนะคะ พี่เวียนขอบคุณนะคะ ทุกคนค่ะถ้าไปไม่ทุกเพชรก็เนาะก็หลายคนก็บอก สวัสดีค่ะคุณเหมียวสวัสดีนะคะคุณเหมียวคุณเหมียวก็กำลังจะเข้ามานะคะใครไหมเนาะอาจารย์ขาพูดได้ไหมเนาะก็ให้ทุกคนดูแล ตัวเองด้วยนะคะสวัสดีค่ะคุณสา ทุกคนแต่เราก็ไม่กล้าสามารถเล่าให้หลวงตาฟังได้นะคะทุกคนค่ะว่าเขาเป็นคนยังไงเนาะแต่เราก็พยายามจะไม่พูดถึง ขอโทษนะคะอาจารย์พี่แหวนไม่เรียบร้อยพี่แหวนก็อยู่สวนสวัสดีค่ะอาจารย์เกรียงไกรทำ5 นาทีก็มีนะคะเนาะก็ขอบคุณมากนะคะพี่ๆน้องๆค่ะที่เข้ามารับชมให้เนาะเพชรก็บางทีเพชรก็ไม่ได้ตอบคอมเมนต์เลยนะเมื่อวานนี้แทบจะไม่ได้ตอบเลยโอเคแล้วค่ะพอร่างกายโอเคก็อยากเข้าสวนแล้วนะคะทุกคนอยากเข้าสวนแล้วเนาะ <laughs> น้องอามันก็สวัสดีพี่อุบลนะคะทักทายพี่อุบลคนสวยอะไรมาแบบแปลกๆเนาะมาแบบแปลกๆนะคะพี่อุสาก็สวัสดีนะคะเนาะสวัสดีค่ะพี่อุสาพี่อุสาสวัสดีปัญหานิดหน่อยเนาะเกิดปัญหานิดหน่อยเดี๋ยวก็ต้องได้ซ่อมนางเนาะได้ซ่อมนางนะคะเนาะยายสามขาเราก็จะเจอที่ไลฟ์สดเนาะทุกคนค่ะที่ไลฟ์สดนะคะพี่สมปองค่ะเนาะถ้าน้องเข็นก็ไม่ได้เลื่อนผ่านนะคะพี่สมปองนะคะทักทายแม่น้อยเนาะแม่ นั่นเห็นไหมจะออกแต่แม่หลวงลำไยอยู่ตลอดคุณลำไยก็น้องลำไยก็สวัสดีค่ะพี่โซภางานบวชลูกชายเพื่อนเนาะพี่ก็ยังไม่ได้โทรหาเลยพี่ก็มัวแต่ยุ่งกับงานหลวงปู่อยู่ก็เลยไม่ได้โทรหาเนาะเดี๋ยวอีกพี่อุบลค่ะที่หนองบัวลำพูไม่หนาวเนาะแต่ที่บ้านเพชรหนาวเนาะช่วงเย็นๆ เปรมเนาะไม่ว่าจะเป็นอาจารย์เปรมนะคะไม่ว่าจะเป็นพี่อุสาพี่อุสาไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วก็คือเพชรกับพี่อุสานี้จะเหมือนพี่สาวของเพชรจริงๆนะคะพอเนาะที่จริงเพชรก็พูดถึงนะคะพูดถึงเนาะพูดถึง บ้านพี่อุบลก็ไม่ไกลนะบ้านพี่อุพรพี่พรก็ไม่ไกลเนาะถ้าไปทางขอบคุณมากนะคะคุณการลงการก็ให้ดาวปฏิทิภาพเนาะพี่อุสาก็สวัสดีค่ะสวัสดีป้าสายทองสวัสดีนะคะที่มาเพิ่มหัวใจให้นะคะสวัสดีค่ะน้องบัวสายนะคะเนาะเป็นหัวใจดวงที่27นะคะพี่เป็นหัวใจดวงที่อันก็สวัสดีค่ะน้องบัวสายคนสวยนะคะทักทายน้องบัวสายไปถึงไหนแล้วเนาะน้องบัวสายขาไปถึงไหนแล้วเนาะส่วนพี่เพชรคนสวยคุณครูแก้วคนสวยน้องยังไม่ได้โอ้ น้องใส่ก็ไอขากล้องก่อน สวัสดีห้องนี้อบอุ่นมากเลยขอบคุณมากเลยค่ะสวัสดีค่ะพี่เวียนสวัสดีนะคะพี่เวียนค่ะขอบคุณมากนะคะพี่เวียนเดี๋ยวรอให้เพชรทำรถใหม่ก่อนเนาะเพราะว่าเมื่อวานก่อนนี้น้องเพชรขับรถไป <laughs> เกิด น้องบัวสายเนาะพี่อุตสาก็สวัสดีค่ะพี่นันคนสวยคุณพิมพ์สอนก็สวัสดีค่ะอาจารย์เกรียงไกรนะคะสวัสดีให้ขอบคุณมากนะคะน้องนิงก็สวัสดีค่ะคุณครูอันนะคะเกี่ยวก้อยกันนะคะพี่ๆน้องๆค่ะส่วนมากอยู่ในห้องเพชรก็รักกดก่อนนะคะทำงานให้สบายเลยให้อร่อยเลยนะคะพี่อุบลค่ะเดี๋ยวอีกสักเพชรก็ลงจากไลฟ์เสร็จเพชรก็กินข้าวมาแล้วค่ะมาแล้วคุณบัลลังก์ก็สวัสดีค่ะเนาะน่าจะเป็นใครสวัสดีใครเนาะคุณสุภเลิศเนาะคุณสุภเลิศนะคะเนาะพี่สุภาพทุกคนค่ะเพชรก็ขอลงไลฟ์นะคะทุกคนจะได้ไปตอบคอมเมนต์นะคะพี่ๆน้องๆค่ะเนาะจะได้ไปเที่ยวบ้านเพื่อนด้วยนะคะก็ขอบโอเคแล้วค่ะพอร่างกายโอเคก็อยากเข้าสวนแล้วนะคะทุกคนอยากเข้าสวนแล้วเนาะ <laughs> น้องอามันก็สวัสดีพี่อุบลนะคะทักทายพี่อุบลคนสุคนแล้วที่ไปเจอกันนะคะทุกคนค่ะไม่ว่าจะเป็นพี่แดงไม่ว่าจะเป็นน้องเหน่งไม่ว่าจะเป็นอาจารย์เกรียงไกรโนริรัตน์ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ปลาก็ขอบคุณมากนะคะพี่ๆน้องๆค่ะคุณสุ คุณ